บ่ให้เพิ่นฟังเนี่ยบ่ต้องหลับ
เออ บ่ต้องลาบ
<laughs> ต้องหลับคอยบ่หลับ ไอ้ของมักอยู่แล้ว
เอ
<laughs> ของมักใจไหม้กันต่อ
อ
มันบ่ได้ซื้อ
บ่ต้องลาแม่นบ่เจ๊
มันบ่ได้ซื้อนอนบ่หลับ
เออ
อ่าจ้ะ
<laughs> โอ้ยง
โอ้ยถือกว่าล่ะว่าหันเจ๊
เจ้วอตัว เฮ้ยก็
เอาถูกตัวไหนเจ๊
ถึงสิบห้าแล้ว
โอ้ทำไมไม่บอก
เออคือบ่บอกแน่
ว่ายังว่าบอกหนึ่ง
ลืมบ่
ห้าศูนย์นั่นเด้บอกโม่ไปซื้อด้วยละบาทมันมันน้อยพอแล้วเพิ่มอีกว่า
อื
เป็นหน่วยหก
โอ้เลขเจ้วอ
ม
สลึงนะวะหน่วยหกสลึงซะแล้วเอาบาทหาสิบตังค์
ฝัน
เออ
กับบอกต้นกล้าก็เขียนได้มันแล้วหันมาเบิ่งกับแมนอีหลี
อื
โอ้ยมันเริ่มซะไปตัว
ม มันไม่ออกตัวเน้นเนาะ
อืมไปเอาเลขตัวอื่นซะ
ของ ของลูกสาวก็ไม่ออก
เจ๊ก็ลืมคือกันแม่นบ่ตัวนี้
อืม อืมเริ่มมันโดดไวโห มันต่อต่อหวดพอแล้วเริ่ม
อืม
ครับ
นั่นละ
เป็นเลขฝันบ่ค่ะ
เอา
เลขฝันเอา เมื่อคืนกับฝันดีดี
อืม
แต่มันซื้อเลขถือแล้วมันเป็นในบุ
ฝันเมื่อคืนบ่จ้ะ
อืมคืนกับฝันต่อกับฝันดีอยู่ แต่ยังบุ
ฝันจังไดเจ๊บัดนี้
ฝันในล่างถ้วยล้างซ้ำสะอาดเรียบร้อยอยู่
ฮะ
ฝันล่างถ้วยล้างซ้ำจาน
ล้างจาน
อืม ล้างถ้วยล้างจานสะอาดดีดีแบบนะฝัน นั่นล่ะ
สิบ่เป็นศูนย์เจ็ดบ่เจ๊
จ้าแล้วมันสิมารักศูนย์ละหวดนี่
วันนี้สิมาศูนย์บ่
จ้า รถมักศูนย์
ศูนย์อย่างเจ๊
ศูนย์ ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดนี่เฮามัก
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด
ละมักหวดนี่สิเล่นศูนย์ดอกเฮา
ฝันได้ล้างจานเนาะค่ะเนาะ
อืม อืม
อืมล่ะ
กะสี่ศูนย์เจ็ดและจานเป็นเจ็ดเนาะ
จ้า
ล้างถ้วยล้างจานศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดบ่
นั่นล่ะ เออจะรักศูนย์ละหวดนี่มันมาศูนย์แล้วล่ะ บางหันบ่เข้าวักศูนย์
ของลูกสาวเป็นไงครับฝันหรือยังลูกสาว
ยังยังบ้านฝัน
อืม
บ้านมาบ้านมาอยู่
ครับ
อืมเพิ่นถือกบ่เจ๊เพิ่นว่าจังไดแน่
<laughs> เพิ่นบ่ถือดอก เพิ่นว่า
บ่ถือก
เพิ่นว่าหวดหนาเขาเอาไม้ให้มาซั่น
อืมวันหน้าค่อยเอาใหม่
อืม เหมือนมันผ่านมันเข้าอยู่แบบเข้าทางหน้า
อืม ตัวใดเจ๊
มันออกเข้าทางหน้าสี่ สี่สามมันเด้เขาให้หาสี่สามมันออกออกทางหน้า
ออกทางหน้า
นึกว่าออกทาง
อืม
โอ้มันก็เข้าอยู่ได้อล่ะ
ออกทางมันมันเข้าอยู่แต่ว่าเขาทางหน้าก่อนมักสันบ่เข้ามันมาทางหลังมันใดเข้าอยู่ใดอยู่
ครับ
อืม นั่นล่ะมันออกก่อนซะ
วันนี้เอาใหม่เนาะค่ะเนาะ
มันเก่าไหมมันมันไกลอยู่
โอ้ยค่ะ
มันเสียดกว่าทางอาจารย์แนทเนี่ย ของอาจารย์
วันนี้
ดีอยู่
น้องอ้อมนี่บ่คันได้ฝัน
บ่ว่าฝัน
ลูกสาว เจ้าภูมิเจ้าที่บ่ทันมาบอก
บ่ว่าว่าบอก
เพิ่นเอาเพิ่นสิให้จักงวดก็ค่ะ
สิบแปดหวดพุ่นล่ะ
สิบแปดงวดเพิ่งได้หางวด
อืม เออล่ะ
บ่แน่งวดนี่อาจสิมาใหม่ก็ตามคือเก่าเนาะมันเพิ่งหลุดบ่ค่ะเจ้
แม่นมัน มันคือหลุดกันมากคือเก่าล่ะ
ค่ะเจ้
จอบบอลเอาดอกเฮา
ส่งว่ามีแห้งเนาะมื้อนี้
จ้าเจ๊เมียเจ๊เมีย
เจ้เมียเจ้
ไปยังนางนั่น
เจ้บ่มีแห้งเว้าเลยมื้อนี้
อืมเจ๊กับเมียล่ะ
เอามีเข้ามีโดดให้กำลังใจ
อ๋อแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะเจ๊เนาะ
เดี๋ยวก็มาใหม่คือเก่าแหละเจ้
เออ
ตัวไหนนะเจ๊ของเจ๊
ศูนย์หกศูนย์เจ็ดหาศูนย์หกศูนย์เจ็ดล่ะ
ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดวิ่งศูนย์
มารักศูนย์หมด ใช่
เดี๋ยวสิจดไว้ฝันฝันตองวดนี่ฝันเที่ยเดียวบ่ค่ะ
จ้า
ฝันว่าได้ล้างจานนี่แหละครับ
ล้างจานละนั่งพันต่อหวดต้องมีศูนย์หวดที่จะมีศูนย์
อื ม ครับวันนี้จะมีศูนย์นะครับเจ้วอ
สิไล่แม่มันซักศูนย์นี่ล่ะหวด
ฟันธง รูดเลยเหรอเจ๊
รูดลักศูนย์นี่ล่ะ
เจ้บ่สิไล่ศูนย์บ่
อืม
ให้วิ่งรถว่าเจ้
อืม อีกศูนย์นั่นละมาจ้ะ
วิ่งศูนย์วิ่งศูนย์งวดนี้เจ๊วิ่งเลยงวดนี้
เจ้บ่แก้มือใหม่
รู้สึกว่าวันนี้จะเหนื่อยๆนะเจ๊เนาะ
ว่าหลอกกันเนาะ
ต่อต่องวดไว้ก่อนนะเจ๊เนาะแนวแนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะเจ๊เนาะ
จ้า
ครับเป็นธรรมดานะครับผม
ให้วิ่งศูนย์ได้บ่ค่ะ
มาแต่ใส่ละนั่งเดี๋ยวพอดีแล้วเอาขึ้นแล้วไปเลยมาตัวไหนหวด
เจวอ
เจ้มีแห้งต่ำบ่
เจ้วอไม่มีแรงตำมะละกอตำบักหุ่งแล้วครับผม
นี่สะดอก แขกหลายๆขอบคุณหน้าบ้านมาก
หมดแรงนะครับ
จอด
แห้งขายของคือเก่า
มาก
ครับผม
ท้าย
แนวทางก็เหมือนเดิมปล่อยเหมือนเดิมนะฮะ
เลข เอาเพิ่นว่าวิ่งศูนย์ได้งวดนี่
เพิ่งจะหลุดครับเพิ่งจะหลุด
ครับ
อืม
เป็นกำลังใจให้เจ้วอนะครับผม
สร้างไม่ดองมาให้ดอกหมูนักเรียน
เอามันรักศูนย์นี่ล่ะบ่เจ้ว่าถึงแล้ว
จ้ารักศูนย์นี่ละ
<laughs>
เอารักศูนย์นี่ละ
เออ
ก็หัวไปก่อนเลขห้องลูกสาวเขาสิบอกพี่เยี่ยมเขาสิบอกดอก
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นว่าบ่อยากบอกให้เพิ่นดังมันดัง
อืมเฮ็ดจั่งใด
เพิ่นว่า ฉันบอกไปแล้วล็อกเพิ่นวางสั้น
อื
คือว่าจังสั่น
อืมอุ้ยเขาล็อก
ม
อ่ะ
ไม่ได้หรอก
ว่า
ได้
อ๋อ
จ้างเฮ็ดขึ้นโรงหอตัว
แล้ว
ไม่ครับ
เขาสิไปจ้างอยู่หั่น
เขาก็สิรู้จักเขาก็บ่รู้จักแล้วได้ยินเขาว่าซะดอก
เขาออกอากาศโป้งโป้งอยู่
อืมนึกว่าอันนี้ไปโทรไปฮอดกองสลากที่สิดอก
อืม
อ๋อแนวทางมีเข้ามีหลุดครับเจ๊
กองสลากเขาก็ เขาก็บ่ให้ออกตัวเขาก็ย้านทั้งว่าสั้นเขาก็จะบ่ให้ออกแม่นมารักศูนย์ละหวดนี่โลด
อืม ต้องมาแล้วเจ๊น้องวันนี้ศูนย์
อืม เดี๋ยวฝันเก่งๆก็สิบอกอีกแล้วไหม ฝันล้างจานอยู่
แต่ว่าเจ้ว่าฝันแม่นเด้ฝันจังไดก่อได้บ่โง่นะ
ฝันแม่นอยู่ แต่บอกว่าฝันต่อหวดว่าไปซื้อบอกว่าเป็นที่ยังบัวไปทำบุญมันก็น้อยน้อยแท้มัน เสียวหน่วยละหกสลึงซะนะนั่นนี่สิบบาทสิบบาทมันน้อยโพดก็เอาหนึ่งบาทห้าสิบตังค์มันน้อยไงก็ นั่นละหน่วยสิบสิบบาทมันน้อยเอาหน่วยสิบห้าบาทนะ
โอ้
อืม
มันเป็นรุ่นสิบรุ่นสิบห้านะเราว่าสละ
เอาหน่อย นั่น คือบ่เว้าให้ฟังเนาะมื้อเนาะบ่ทัน
เอ้า
อืม
ได้เว้าให้ฟังเลยเนาะ
อืมไปว่าถึงจะบักผุดจาบถ้าขอลืม
ฟังอยู่บ่ เออหน่วยละสิบห้าบาท
ตัวสิบห้าบาทคอยว่าอยู่
เจ้บ่ อืม
ข้อยก็ลืมเว่าให้
เอาใหม่ครับ
บ่ได้เว้าออกช่องลืมซั่นบ่
ฟังสิ อืมไม่ได้บอกซ่องซะ เพราะว่ามัน
งวดนี้ล้างจาน
เออล้างจานกับเจ็ดศูนย์ซะล้างจานเสร็จเจ็ดจานกับเจ็ดเป็นศูนย์ม้วนๆลงเสีย
อืม
เราล้างคัดสะอาดไปขึ้นแล้วล้างเกลี้ยงเสีย
เจ็ดศูนย์เนี่ย
อืมศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นั่นแหละ
อืม
สองงวดไว้ก่อนนะเจ๊เนาะ
ล้างถ้วยล้างชาม
แม่น
ล้างถ้วยล้างจานต่องวด
แม่นอยู่
อืม
อืม
ไม่ยอมแพ้
ฝันต่องวด
บ่แพ้ บอกเขาว่าหันเขาขยาดก่อนซะ
<laughs>
อืม
ไปฟาดฟันในศูนย์เจ็ดเขาบ่ขายจ่อย เพราะว่ามันนั่น
สิมางวดนี้บ่จ๊ะ
มันสิมาหัวนี่ละศูนย์เจ็ดเขามาล่างอีกบัดนี้ คือฝันล่างฝันดีดีหวดของยอมมากก็ฝันบ่ดีจังซี่ปุ นี่ฝันดีคือหยัง
อืม ฝันดีจนอยากบอกนะเจ๊เนาะ
จ้า
ฝันเมื่อคืนบ่เจ๊
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
อืม ฝันว่าได้ล้างจาน
ล้างจานอ๋อก็ดีแท้
เจ๊วอก็ตีเป็นศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด
เออเฮ็ดมาให้บ่ให้เพิ่นฟังแหมบ่ต้องหลับ
อืม บ่ต้องหลับ
<laughs> บ่ต้องหลับคอยบ่หลับ ไอ้ของมักอยู่แล้ว
เอ
<laughs> ของมักใจไหม้กันต่อ
อ
มันบ่
บ่ต้อง
<laughs>
ได้ซื้อ
ลาเป็นบ่เจ๊
มันบ่ได้ซื้อนอนบ่หลับ
เออ
หาไปยังว่าซื้อบ่เลย
ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด
นั่นล่ะ
ก็
ลาไปยัง
ก็เป็นแนวทางนะเจ๊เนาะ แต่รู้สึกว่าจะจะหลับแล้วใช่ไหมเจ๊
วันที่สิบหกมาอีกอยู่ไหม
นะ
หืม
วันที่สิบหกเลยก็สิมาอีกอยู่แล้ว
เออ
จดไปบาทเนี่ย
เออ ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของเจ้วอนะครับผมวิ่งศูนย์นะฮะมีศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดนะครับผมเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมเจ้วอก็ไม่ยอมแพ้นะฮะก็ยังชอบเหมือนเดิมนะครับผมครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแนวทางของเจ้วอนะครับผมวิ่งศูนย์นะครับต่องวดไว้ก่อนฝันว่าได้ล้างจานนะครับมีศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ดนะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ